และแล้วไอ้แนวรั้วของเราก็เสร็จแล้ว เราก็จะอันนี้นะครับ ติดตั้งกระแตะ ติดตั้งกระแตะอันละ 120 สั่งเขา 3 เมตรเนาะ ปกติมัน 2 เมตร 70 ผมก็สั่ง 3 เมตรนะครับ ก็มาติดตั้งไว้ ทำรั้วชั่วคราวครับ ทำรั้วชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวก็จะมัดลวดมัดอะไร ยิงสกรู มัดลวดนะครับ ก็ทำแบบชั่วคราว สามารถเปิดถอดได้ ติดตั้งได้นะครับ ก็รั้วไม้ไผ่ทำไว้เผื่อเปิดร้านกลับมาอันนี้อีกก็จะได้ง่ายต่อการอันนี้เนาะ การรื้อการอะไรนะครับ มันต้องเอาอันนี้ทุบอิฐให้เป็นรูแล้วสอดไม้เข้าไป ไอ้สอดเหล็ก เจาะอิฐให้เป็นรู เจาะอิฐให้เป็นรูแล้วเอาปลายไม้สอดเข้าไป เอาค้อนก็ได้ ค้อนตอก หัวค้อนน่ะ ตอกปุ๊กปุ๊ก มันก็อันนี้แล้ว หัวค้อนข้างในอะ เห็นบ่ ค้อนอยู่ในตะกร้าทั้งเทิง ซ้อนสองนั่นเด้ เดี๋ยวทำเสร็จค่อยดูกันอีกทีนะครับผม การทำรั้วไม้ไผ่เนาะ ในตอนนี้ก็จะต้องฝากไม้เข้าไปในกำแพงก่อน ไม้ไผ่นี้เขาก็เป็นไม้ไผ่ใหญ่นะครับ ไม้ไผ่หนาม ตอกตะปูเล็ก ตะปูเข็มเนาะ ตะปูนิ้วนะครับ
มัดเลยเหรอ
เออ เอาลวดมัดเลย สองทบเด้อ สั้นๆ สองทบ ทำเสร็จมันก็จะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย การทำรั้วจากไม้ไผ่ทำง่ายๆ นะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่รับชม เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยดูกันอีกทีนะครับผม